โรเบิร์ต โอเว่นไม่ได้เป็นเพียงแค่นักธุรกิจธรรมดา แต่เขาเป็นผู้ที่ปฏิรูปวงการอุตสาหกรรม และชุมชนด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ล้ำสมัย ความเชื่อของเขาที่ว่า การดูแลและพัฒนาคนงานอย่างเหมาะสม สามารถนำไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจ เป็นสิ่งที่พลิกโฉมวงการไปอย่างมาก ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อโรงงานส่วนใหญ่มุ่งเน้นที่การเพิ่มผลผลิตอย่างเดียว โอเว่นได้มองเห็นถึงความสำคัญของสภาพการทำงาน และคุณภาพชีวิตของคนงาน เขาได้พัฒนาโรงงานที่นิวลานาในสกอตแลนด์ ซึ่งไม่เพียงแค่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีสำหรับคนงาน โรเบิร์ต โอเว่นเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเรื่องการให้การศึกษาและสวัสดิการสำหรับคนงาน เขาเชื่อว่าการลงทุนในคนจะนำไปสู่ความเจริญเติบโตที่ยั่งยืน การจัดตั้งโรงเรียนสำหรับลูกหลานของคนงาน และการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทำให้เขาเป็นที่รักและเคารพ ความสำเร็จของโอเว่นไม่ได้มาจากการเอารัดเอาเปรียบ แต่มาจากการให้ความสำคัญกับมนุษย์ เขาเชื่อมั่นว่า คนที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดีและมีความสุข จะสามารถผลิตผลที่ยอดเยี่ยมได้มากกว่าเดิม โรเบิร์ต โอเว่นสอนให้เรารู้ว่า การทำธุรกิจไม่ควรมุ่งหวังแค่ผลกำไรเท่านั้น แต่ควรพัฒนาคนและสร้างสังคมที่ดีขึ้น การปฏิรูปที่แท้จริงเริ่มต้นจากการมองเห็นคุณค่าของมนุษย์ และนั่นคือสิ่งที่โอเว่นได้มอบให้กับโลกของเรา